สวัสดีค่ะ เจอกันกับกะทิอีกแล้วนะคะในวันนี้นะคะ กะทิจะมาให้ ความหมายของคำว่าตรอ รู้ไหมคะว่าตรอ คืออะไร ตรอนะคะ เป็นสิ่งที่คนมีรถทุกคน ควรจะต้องรู้นะคะไม่ว่าจะเป็น รถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ตาม รายละเอียดยิบย่อยต่างๆเช่นการใช้งานการดูแลรักษา และสิ่งที่เราไม่รู้ไม่ได้เลยนั่นก็คือข้อกฎหมายตามพระราชบัญญัติ กรมการขนส่งทางบกนั่นเองค่ะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่คนมีรถทุกคนพึงปฏิบัตินะคะ อย่างเช่นการเสียภาษี ต่อทะเบียนและต่อพรบนั่นเองซึ่งคนที่มีรถทุกคนนะคะ จะต้องทำในทุกๆปีค่ะ แต่สำหรับมือใหม่ หรือคนที่เพิ่งมีรถอาจจะยังไม่คุ้นกับคำว่าตรอนะคะ เพราะว่าเพิ่งใช้รถนั่นเอง แต่ว่ากะทิบอกได้เลยว่า ในอนาคตนะคะ ต้องคุ้นกับคำว่าตรออย่างแน่นอนเลยค่ะตรอนะคะ ย่อมาจากคำว่าสถานตรวจสภาพรถเอกชน ซึ่งได้รับอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกนั่นเองค่ะ เพื่อที่ว่าใช้สำหรับการตรวจสภาพรถว่าพร้อมใช้งานหรือไม่ ซึ่งต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของ กรมขนส่งทางบกด้วยนะคะ ค่ะและตรอนะคะ ก็มีไว้สำหรับเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกกับลูกค้าที่มีรถแล้วไม่ต้องไปใช้บริการโดยตรงที่กรมขนส่งนั่นเองผู้ใช้รถนะคะสามารถนำเอกสารเข้ามายื่นต่อภาษีได้ด้วยตัวเองนำมาตรวจสภาพได้ก่อนการไปต่อภาษีพรบนั่นเองค่ะ เพื่อขอเอกสารการันตีว่ารถของเรายังใช้งานได้ปกติดี และปลอดภัยนั่นเองค่ะ ส่วนรถที่ต้องนำไปตรวจตรอนะคะเราต้องไปตรวจตอนไหนเดี๋ยวมาฟังกะทิกันค่ะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คน ซึ่งมีอายุการใช้งาน 7 ปีขึ้นไป นับตั้งแต่วันที่จดทะเบียนรถนะคะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกิน 7 คนขึ้นไป มีอายุการใช้งาน 7 ปีขึ้นไปนะคะ นับตั้งแต่วันที่จดทะเบียนรถเช่นกัน ส่วนในเรื่องของรถจักรยานยนต์นะคะ จะต้องมีอายุการใช้งาน 5 ปีขึ้นไป ซึ่งอิงตามวันที่เราจดทะเบียนเช่นกันค่ะ โดยเราสามารถนะคะดูได้จากในเล่มสีน้ำเงิน หรือสำเนารถของเรา และเราก็สามารถนำรถเข้าไปตรวจตรอล่วงหน้าได้ไม่เกิน 3 เดือน ก่อนวันหมดอายุด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมมานะคะ นั่นก็คือเจ้าของรถ รถที่เราจะนำมาตรวจสภาพ และเล่มรถหรือสำเนารถนั่นเอง ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์นะคะ ก็จะเป็นเล่มสีเขียว ส่วนรถยนต์ทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นเล่มสีน้ำเงินค่ะสำคัญนะคะในเรื่องของเอกสาร อย่าลืมเตรียมมาด้วย เพราะว่าถ้ามาแล้วเรามีไม่ครบ เราจะต้องเสียเวลา อย่าลืมนะคะ ถ้ารถใครที่พร้อมจะต้องตรวจตรอ ต่อภาษีพรบนะคะ ที่มงคลออโต้เซอร์วิสรับรองว่าตรงตามมาตรฐานของกรมขนส่งทางบกอย่างแน่นอนค่ะ เอ๊ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ที่มงคลของเรายังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น ประกันภัยรถภาคสมัครใจ ติดแก๊สจูนแก๊ส แล้วก็ดูแลในเรื่องของรถคุณอีกหลายๆอย่าง ยังไงถ้าสนใจแล้วนะคะ มาติดต่อได้ที่มงคลออโต้เซอร์วิสมาที่เดียวจบครบทุกบริการอย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องของประกันภัยรถยนต์นะคะ InsureFriend Broker เรื่องประกันภัยไว้ใจเพื่อนคนนี้ ยังไงติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ เราเจอกันกับกะทิที่มงคลออโต้เซอร์วิสถ้าชอบกะทิฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกะทิต่อไปด้วยนะคะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย